หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
ดูนะ
อ่า
ฮึบเห็นไหม ฮึบอีกทีหนึ่งฮึบเฮ้ยหายแล้วอะ
อยู่นี่
อยู่นี่
อันนี้เรื่องจริงนะคือส้มหยุดเนี่ยคือมันเป็นธรรมดาไปแล้วตอนนี้ เอางี้ เธอทำไปแล้วเมื่อกี้ทำแบบเขาบ้างแบบเขาบ้างโยนแล้วให้หายไปลองดูลองดู
เราโยนไปก่อน
โยนให้หายไปหนึ่ง
1 2 3
ปุ๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาสองครั้งก่อนสองครั้งก่อนอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยซ่อนเห็นเลย
อะไร ยังไม่ซ่อนทำไม
ดูดู
กูต้องปลุกเด็กแล้ว
อย่างเงี้ยดู นี่ดูนะนี่ดูนะเนี่ยอย่างเงี้ยโยนปุ๊บหนึ่งปุ๊บเนี่ยสองปุ๊บเนี่ย
ดูให้ดูกันปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ หายไปแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน
สามหายไปแล้ว อยู่นี่
แล้วก็ดึงออกมา
อย่างนี้เข้าใจป่ะ
ลองดูพี่สัตวัฒน์ลองดู
เอามาโยนก่อนทีแรกก่อน
1 2 3 ให้หาย1
ซ้ำ
2 3
หนึ่ง ปุ๊บปุ๊บ
โถ
โอ้ยตายแล้วกูเอาใหม่โยนใหม่เอาใหม่หนึ่ง
เอาใหม่1 2 3โยน
โยน
ปึ๊บเฮ้ยหายไปเอาตอนข้างหลังเห็น
อันนี้คือหยอกหยอกกันเล่นๆ
เราต้องเชื่อเขาไหมว่าหาย
แต่ คือเขาหยอกเราเล่นไง
เสกให้กลับมาเสกให้กลับมา
หนึ่งสองสามกลับมา
พอจะคุยพอจะคุยไปคุยไปคุย
ปุ๊บ เอาใหม่
เป็นมายากลที่จับได้ง่ายมาก
หายไปหายไปหายไป
1 2 3
สองสามหาย
โอ้ดู
หายไปปุ๊บหายไปหายไปปุ๊บโอเคใส่ให้กลับมาให้กลับมากลับมานะครับ
โอ้โห กลับมา 1 2 3มาป๊บเอามากลับมาเอากลับมาสิ
กลับมา กลับึมา เอากลับมาเอากลับมา กลับมา
เอาไอ้สัตว์ซ่อนไว้เอาหาสิหาดิ
นี่มือ อะไรเนี่ย
ซ่อนไว้ไหนแล้วซ่อนอ่ะ
ไหนล่ะ
อ๋อเขารู้
แต่ก็รู้
ทำให้หายไปได้ไหมฮะ
ฮะ
ทำให้หายไปได้ไหม
ยากตรงไหนล่ะ
ไม่มันเนี่ยทำให้หายไปได้ไหม
ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ